สวัสดีค่ะทุกคนพ้อกับยายภาดาอีกแล้วจ้า มื้อนี้ยายภาดากะสิมารีวิวบ้าน บ้านหลังนี้เป็นบ้านยายภาดาเองเด้อจ้า ยายภาดากับลูกๆกับสามีจ้ะสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา มันเป็นความฝันเลยเด้อจ้า เป็นความฝันอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวเลยเนาะจ้าเนาะ ฝันอยากจะมีบ้านเป็นของเจ้าของ ยายก็สำเร็จแล้วจ้า แต่ทันได้รีวิวจักเที่ยจ้ะ ย่างขึ้นมานี่ก็สิเป็นห้องโถงเด้อจ้าพี่น้อง เป็นห้องโถงใหญ่ค่ะ แล้วก็ติดผ้าม่านอ่าทุกอย่างเรียบร้อยจ้ะพอสร้างบ้านเสร็จพวกยายก็ติดผ้าม่านเลย เอาเครื่องเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเลยจ้ะมีมีโซฟาเนาะค่ะเนาะมีโซฟาตัวหนึ่งเข้ามาล่ะฝ้าก็สิเป็นฝ้าหลุมจ้ะเพิ่นก็สิติดไฟให้เนาะค่ะเนาะอยู่ในอ่าค่าใช้จ่ายอ่าของผู้รับเหมาหมดค่ะ เครื่องสุขภัณฑ์ทุกอย่างอ่าพร้อมอยู่แต่เฟอร์นิเจอร์บ่ได้รวมเด้อจ้ะเฟอร์นิเจอร์บ่ได้รวมก็มีโซฟา มีแอร์สามโตวจ้ะพี่น้อง ตู้เย็นกับเพราะว่าทันได้มีคนไปอยู่จ้ะทันได้มีคนไปอยู่ก็เลยทันได้เอาเข้าเฟอร์นิเจอร์เข้าไปเนาะค่ะเพิ่งอ่าสิเฮ็ดแล้ว รับบ้านหว่างปีใหม่ที่ผ่านมานี่เนาะจ้ะเนาะก็ยายภาดาก็กลับบ้านสงกรานต์จ้ะไปพักเดือนหนึ่งถัดเข้ามานี่ก็เป็นห้องยายภาดาเองเด้อจ้ะห้องยายภาดาก็จะกว้างแหน่จักหน่อย บ้านหลังนี้สี่ห้องนอนจ้ะสองห้องน้ำสำหรับห้องยายภาดาก็สิกว้างกว่าหมู่นิดหนึ่งเนาะของลูกๆก็ของลูกๆจ้ะเพราะว่ามีห้องน้ำในตัวจ้ะพี่น้อง ห้องน้ำแล้วก็อ่างอาบน้ำสำหรับพ่อใหญ่ฝรั่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็สิใหญ่ก็บ่ได้ใหญ่หลายเด้พี่น้อง ใหญ่กว่าลูกๆนิดหนึ่งเพราะว่ามันจะเพิ่มพื้นที่มาเป็นอ่าห้องน้ำเนาะจ้ะเนาะนี่เป็นห้องน้ำในโตของยายภาดาเองจ้ะมีอ่างอาบน้ำสำหรับพ่อใหญ่ฝรั่งเนาะจ้ะเนาะอ่างอาบน้ำแล้วก็มีกระจกกั้นแล้วก็มีโถส้วมแล้วก็อ่างล้างหน้าจ้ะก็จะประมาณนี้ค่ะเป็นอ่ากระเบื้องนี่ก็จะเป็นหินอ่อนหินแท้เด้อจ้ะหินอ่อน เพราะว่าต้องได้ใช้น้ำยาเคลือบ ถัดมานี่ก็สิเป็นห้องนอนสำหรับแขกไปไทมาที่มาเยี่ยมเยียนค่ะพี่น้องสำหรับพี่น้องที่มาเยี่ยมมาเยียนลูกหลานก็จะนอนห้องนี้จ้ะพี่น้องห้องบ่ใหญ่ค่ะ แล้วก็ทันได้ซื้อเตียงเข้าซื้อตู้เข้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเครื่องเฟอร์นิเจอร์เอาเข้าเท่าที่จำเป็นห้องถัดมานี่ก็เป็นห้องพี่แคทจ้ะห้องพี่แคทลูกสาวใหญ่เนาะจ้ะเนาะห้องบ่ใหญ่ค่ะห้องพอได้นอนนี่ล่ะจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันมีหลายห้อง พื้นที่เรามีส่ำนี้เนาะค่ะเนาะก็ติดแอร์ทั้งสามห้องนอนจ้ะพี่น้อง ติดแอร์เพราะว่ามันร้อนหลายเนาะจ้ะบ้านเราบ่ติดแอร์ก็อยู่บ่ได้แต่ว่าค่าไฟแพงหลาย ห้องถัดมานี่ก็สิเป็นห้องลูกสาวหล้าจ้ะห้องน้องขวัญจ้ะพี่น้อง แล้วก็ติดแอร์คือกันจ้าเพราะว่าห้องแม่ลูกสามคนนี่สิติดแอร์สามตัวจ้ะพี่น้อง บริษัทเพิ่นก็มาติดแอร์ให้อ่าบริษัทแอร์มาติดให้เนาะจ้ะเนาะติดสามตัวเพราะว่าห้องรับแขกที่ห้องนอนแขกไปแท้มายังทันได้ติด เอาไว้พร้อมก็สิจั่งสิทยอยเฮ็ดเนาะพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ขนเฟอร์นิเจอร์เข้าหลายพี่น้อง เอาเท่าที่จำเป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยไปแค่เดือนเดียวไปพักห้องถัดมานี่ก็เป็นห้องน้ำรวมจ้ะพี่น้องย่างออกจากห้องน้ำมานี่ก็ถ่ายมาห้องโถงแล้วก็สิย่างไปห้องครัวฝรั่งจ้ะพี่น้อง ยายภาดาสิมีสองห้องเด้อจ้าพี่น้องห้องอ่าห้องครัวสิมีสองห้องห้องครัวไทยกับครัวฝรั่งจ้ะพี่น้อง อ่าครัวไทยนี่อ่าสร้างอยู่กับบ้านเพิ่นเฮ็ดให้จ้ะบ่แม่นบ่รวมกับอันนั้นเด้จ้ะบ่รวมกับบริษัทผู้รับเหมาจ้ะเฮ็ดบ้านทางออนไลน์จ้ะพี่น้องเฮ็ดบ้านทางออนไลน์บ่มีผู้ใดเจ้าของบ้านบ่ได้ไปเฝ้าจ้ะมีแต่หลานกับน้องสาวเพิ่นเบิ่งให้จ้ะเพิ่นก็บ่ได้มานั่งเฝ้าเนาะจ้ะเนาะมันเป็นหน้าที่อ่าของบริษัทที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็อ่าดีลงานกับเราทางออนไลน์จ้ะพี่น้อง ก็โอเคอยู่จ้ะห้องครัวไทยครัวฝรั่งก็สิบ่ทันได้ซื้ออิหยังเข้าเดะจ้ะมีแต่ตู้เย็นจ้ะมีตู้เย็นก็หลังใหญ่ค่ะตู้เย็นสองชั้นเนาะพี่น้องเนาะ ตู้เย็นสี่ประตูจ้ะพี่น้อง ตู้เย็นสี่ประตูก็มีซิงค์มีอ่า ทันได้ซื้อว่าจะเอาเตาแม่เหล็กหรือสิเอาเตาแบบใดเนาะสำหรับครัวฝรั่งจ้ะพี่น้อง ก็ประมาณนี้ก็มีอ่างล้างถ้วยสองอ่างจ้ะโมลี่นี่เพิ่นก็แถมมาจากนี่ลงมานี่ก็เป็นห้องครัวไทยเด้อพี่น้อง แต่ว่าผู้เพิ่นถ่ายเพิ่นก็บ่ได้ให้ลงไปเบิ่งถ่ายไปเบิ่งแล้วก็มีโรงรถพร้อมค่ะพี่น้อง